กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Roblox ใน map ABA กันอีกเช่นเคยนะครับผมไม่ได้จะมารีวิวตัวใหม่ทั้งสิ้นวันนี้ผมจะมาปะทะเฮ้ยเราเกิดอย่างนี้ไปก่อนเลยเล่นตัวใหม่ก็โกงอยู่แล้วเล่นตัวใหม่ก็โกงอยู่แล้วหมัดปืนกลยางยืดรู้จักไหม ตูมอือลูฟี่เหมือนกันเหรอเอ้ยแต่นี่มันล่างนะนี่ว้ากระแตกหมัดแรงมากปืนเจ็ด อืมแล้วก็ปัดปืนกลผมยังไม่รู้เลยว่าตัวละครใหม่ที่รีวิวรอบนั้นมัน nerf หรือยังนะแต่ดูจากลักษณะแล้วนะก็ยังเหมือนเดิมอยู่ยังโหดเหมือนเดิมมาดิ อืมเรียบร้อยปับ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 ไปซะเถอะนะโอ้โหยังโกงเหมือนเดิมยังโกงเหมือนเดิมอืมกันได้ อือ ไปอีกทีนึงมันต้องเล่น combo อย่างนี้เออฮึบเบชิต้าโอ้โหปล่อยปล่อยอะไรมาเรียบร้อยอืมไอตัวละครเรื่องเฟสเหรอมานี่มานี่ ได้เวลา ulti ตืมตืมตือดือดือเอาไปกิน หมัดเล็บโอ้โห โดนไอตัวละครเรื่องเฟสแม่งตุยหลังอืมมาปืนกลไทยละกัน อืมอย่ามารัวใส่ผมอย่ามา โอ้โหเจอหมัดสุดท้ายของลูฟี่เรียบร้อย อืม อะไรมายืนมายืนกลางแขนมายืนมายืนมายืนกลางแขนฮึบลบ ตับตับตับ ก็แตกอือตัวลูฟี่มันโกงอย่างนี้แหละนะเฮ้ยโอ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 ้ยมันก็ combo เหมือนกันสวยเพื่อนเอาแส้ตีมันเอาแส้ฟาดมัน อือไปอีกหนึ่ง ไม่ต้องถึงมือไม่ต้องถึงมืออุ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยลูฟี่มาเอออ่านี่จะมาเท้ายางยืดเหรอฮึบอยู่ข้างบนเว้ยฮึบ อืมนี่ไงก็มีเหมือนกันมาปืนกลเราก็มีเหมือนกันโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวต้องพุ่งอ๋อไม่ได้พุ่งมาหาเรา คิดว่ามีคนเดียวหรือไงฮะคิดว่ามีคนเดียวหรือไงฮะ มาเลยลูกจ้า มาแล้ว ulti ของลูฟี่หลบก่อนแล้วก็ถอยแล้วก็ไป กันไม่อยู่หรอกนะ อืมอืมอืมใครบอกกันอยู่ใครบอกว่ากันอยู่ฮะใครบอกให้กันอยู่อุ๊ยโอ้โหแล้วก็ไปหมัดปืนกลอุ้ยเฮ้ยมัน ulti มัน ulti มัน ulti โอ้โห ง้างมาแต่ไกลก็เรียบร้อยสิฮะแท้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 โอ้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  อันนี้จะ copy skill เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 หลบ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 ให้ไว เฮ้ยกันได้บล็อกได้บล็อกได้ไม่ได้แอมไม่ได้แอมนี่ไงจะแอมอะไรฮะเดี๋ยวโดนอีกอุ้ยอุ้ยโดนโดนโอ้ยกันไม่อยู่ก่อแตก ลูฟี่รอดได้ยังไงไป รอดได้ยังไงฮะถามก่อนไอ้นี่ไอ้นี่มันควงดาบมาแล้วโอ้โหไม่ต้องควงดาบตายก่อนเลยวิ่งไม่โดนอีก ฮุบ อืมใส่อะไรมาใส่อะไรมาเขาเรียกว่าแลกกันเถอะ ฮึบ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อยู่ข้างบนหัวตั้งหากโอ้ไม่เป็นไม่เป็นไรอ่ะโอ้โหไอ้ ulti มันมา ulti มันมา วิ่งดิวิ่งดิโอ้ โอ้ยวิ่งต่อให้แล้วก็โดนหมัดลูฟี่อยู่ดีหมัดสุดท้ายกลับบ้านเกิดเรากันเถอะได้เวลาเปลี่ยนตัวเป็นไส้ตะหมาโอ้ยเดี๋ยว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 เปลี่ยนตุ๊บเอาป๊อปเลยรถไอติมมาแล้วจ้าโดดถีบเลยเกินไปหรือเปล่าฮะอาจารย์อาจารย์จะไปไหนอาจารย์อาจารย์จะไปไหนอืมจับก่อนเลยไม่ต้องมาควงโอ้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 หลบก่อนฮึบฮึบฮึบแล้วก็พุ่งรถไอติมมาแล้วครับเอ้ยรถไอติมยังไม่ทันได้ขายเลยมาจินอตอืมเหมือนลูฟี่ปะล่ะหมัดมันปืนกลเหมือนลูฟี่นะบอกไว้ก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเรียกอาจารย์โกโจมาเหรอไม่ใช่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 อืมปิวไปก่อนนะคนละทีสองที ไอ้พวกนี้มันเล่นของแรงไอ้พวกนี้มันเล่นของแรงไปเลยรถไอติมไม่โดนอีกแล้วมันก็ต่อยแทนละกันในเมื่อไม่โดนไฟก็พ่นแทนอย่างนี้อือจับทุ่ม หมัดหมัดหมัดเปล่า โอ้โอ้อะไรอือเขาเรียกว่าเตะบนหัวอ่าไอ้นี่ไอ้นี่เจ้าโอ้โอ้โอ้มันเล่นนึกว่านารูโตะอืม หมัดปืนกลของลูฟี่แต่คราวนี้เล่นจีนอสเดลาไซตามะออกลงแล้วสินะ อืม โอ้โอ้โอ้การก่อนการก่อนฮึบ อืมได้ซะก่อนเถอะนะลูฟี่ลูฟี่คุง อือกริ๊ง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 รถไอติมมาแล้ว อืม ไปไปไปอึ๊บอึ๊บอึ๊บอุ้ยอุ้ยจะทำอะไรจะทำอะไรมันจะทำอะไรผม ผมเปลี่ยนตัวเอ้ยลูฟี่มันอติ เอ้ยโหดูมันเป็นกลมันไม่ไม่โดนไม่โดนพอบล็อกได้เอารถไอติมไปก่อนนะเอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห เอ้ยสวัสดีครับอยู่ใกล้เลยขอจับหน่อยขอจับหน่อยขอจับหน่อยไม่ได้อุ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเรา combo เอาเรา เฮ้ยมันทอร์นาโดอ๋อลื่นลื่นลื่นรถไอติมไปแล้วครับกิ้ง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 อ่าไม่โดนแล้วก็นี่ไปเลย combo โอ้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  โดนเผาตามระเบียบโอเคผมหากใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้กันด้วยนะครับก็ฝากยังไงก็ฝากใน part หน้าด้วยครับว่าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ไว้กันด้วยนะครับโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าผมก็สวัสดีครับบ๊ายบาย